โอ้ ไม่มีรถรับคนเลยเนี่ย โอ้โหรีบก็รีบเนี่ยจะไปก็จะไปไม่ทันอยู่แล้วเนี่ยจะหารถไปไงดีนะสงสัยต้องโบกไปแล้วมั้ง เฮ้ย โอ้ยพี่ครับจะไปไหนครับเนี่ย โอ้โหผมขอติดไปด้วยคน พี่จะไปไหน โอ้พาหุรัตพอดีเลยขอติดไปผมจะไปพาหุรัตขอบคุณมากเลยครับพี่อือ ได้พี่ช่วยไว้เลยเนี่ยได้พี่ช่วยไว้เลยเนี่ย อ้าวขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่คือรายการครัวพลัดถิ่นครับรายการเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันในสังคมไทยดำเนินรายการโดยผมคมกฤษ อุ่ยเต็กเค่งครับ
พาหุรัดเป็นย่านชุมชนและการค้าทั้งเครื่องเทศ เครื่องหอม และเครื่องบูชา อบอวลไปด้วยความหลากหลายทางวัฒนธรรม ความเชื่อและศาสนา ซึ่งในตรอกลิตเติ้ลอินเดียแห่งนี้ อาจจะเรียกได้ว่าเป็นสวรรค์ของนักชิม โดยเฉพาะอาหารอินเดียโดยแท้
नमस्कार जी भाई, नमस्कार जी। अ, मुझे एक पान चाहिए। हाँ जी, मीठा, हाँ जी। ผมก็นะฮะเห็นร้านขายหมากอย่างนี้ในอินเดียนะครับเอ่อก็มีเยอะนะฮะมาเมืองไทยในย่านชุมชนของคนอินเดียเองนะครับไปตรงไหนก็เห็นร้านขายหมากเป็นโต๊ะอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็มีไม่ต่ำกว่าห้าร้านในลิตเติ้ลอินเดียนี้นะครับคนอินเดียกับหมากเนี่ยก็เป็นสิ่งที่อยู่คู่กันนะฮะเอ่อเจอตรงไหนก็กินกันตรงนั้นนะฮะแล้วก็ไม่ว่าจะยากดีมีจนก็กินหมากเพราะว่าหมากเนี่ยถือเป็นเครื่องที่ทำให้ปากมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็เนี่ยฮะพี่ก็จะใส่อะไรต่อมีอะไรเยอะแยะมากมายอะไร
น้ำกุหลาบ
น้ำกุหลาบนะฮะเอ่อมาซาลา อ่ามาซาลานะครับก็คือเครื่องเทศน้ำกุหลาบมีปูนนะฮะนะแล้วก็กรรมวิธีก็ละเอียดละออนะฮะ อ๋ออันนี้อันนี้ปูน เนี่ยฮะก็มีหมากอันนี้เอ่อซอฟฮะ
ชอบ
เอ่อซอฟก็คือพวกเครื่องเทศที่ทำให้มีกลิ่นหอมปกติซอฟเนี่ยก็กินกินกันหลังอาหารด้วย อันนี้
อันนี้ใบกุหลาบ
อ๋อใบกุหลาบ อืม ดันยวัดจี เยี่ยม ถ้าจะกินขนมเนี่ยนะครับก็มาร้านนี้เลยนะฮะเราก็จะเห็นว่ามีขนมมากมายหลากหลายอย่างนะครับคนอินเดียเนี่ยเขาทานขนมกันนะครับเพราะว่าอาหารอินเดียเนี่ยมีรสจัดมากขนมเลยก็ต้องหวานตามนะฮะก็อย่างที่เห็นเนี่ยนะฮะมากมายละลานตานอกจากนี้คนอินเดียยังใช้ขนมในการไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือไหว้เทพเจ้าแล้วก็ใช้ขนมในการอวยพรในโอกาสมงคลด้วย เอ่อลัดดูเอกลัดดูใจเยฮันจี ธัญวัฒน์ ที่สั่งเนี่ยนะครับก็มีชานะครับซึ่งอินเดียเรียกว่ากรัมจายนะกรัมแปลว่าร้อนจายก็คือชาเนี่ยนะแล้วก็ขนมที่สั่งเมื่อกี้นะครับก็คือขนมลัดดูนะฮะขนมลัดดูเนี่ยเป็นขนมที่ทำจากแป้งถั่วจนาเชื่อกันว่าเป็นขนมที่องค์พระพิฆเนศโปรดปรานด้วยนะครับอันนี้เราลองชิมแบบของคนทางนี้ดูนะฮะที่เรียกว่าลัดดูชิมดูนะฮะ อืม แต่ว่าคนอินเดียเนี่ยหลังๆก็นิยมกินชามากก็มักจะกินขนมกับชานะฮะเนื่องจากว่า ชาเนี่ยรับมาจากวัฒนธรรมที่มาจากอังกฤษอีกทีหนึ่งนะครับแต่ชาอินเดียเนี่ยก็พัฒนามาเป็นรูปแบบของตัวเองนะฮะโดยมีการเพิ่มเติมพวกเครื่องเทศพวกอะไรต่างๆไม่เหมือนกับชาที่มีอยู่ในอังกฤษนะครับเราลองชิมกรัมจายหรือว่าชาร้อนดูฮะ หน้าตาก็เหมือนชานมที่เรากินกันแต่สิ่งที่ไม่เหมือนกันเลยก็คือกลิ่นกับรสชาตินะครับเพราะว่าเขาใส่เครื่องเทศนะฮะมีรสของขิงแล้วก็กลิ่นหอมของเครื่องเทศชนิดต่างๆนะฮะ ที่นี่คือพาหุรัดครับย่านขายผ้าที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยฮะแล้วก็คนที่นี่นะครับประกอบอาชีพค้าขายผ้ามาตั้งแต่ดั้งเดิมนะฮะซึ่งคนส่วนใหญ่ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยเชื้อสายอินเดียและชาวอินเดียที่มาอยู่ที่นี่นะครับก็อพยพมานะครับตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้าซึ่งมีทั้งชาวฮินดูแล้วก็ชาวซิกด้วยนะครับและกิจการค้าผ้าเนี่ยก็ทำกันมาตั้งแต่รุ่นบรรพบุรุษเราก็จะเห็นว่าที่นี่เต็มไปด้วยผ้ามากมายหลากหลายแบบทั้งจากอินเดียแล้วก็จากที่อื่นๆด้วยครับ อ่า นี่ฮะ อ่า กลายเป็นมหาราชาแล้ว หลังจากที่กินจุ๊บกินจิ๊บกินอะไรกันมาเยอะแยะไม่เป็นชิ้นเป็นอันนะฮะ คราวนี้ก็คงจะต้องมาทานอาหารอินเดียกันอย่างจริงๆจังๆกันบ้างแล้วนะครับ แล้วก็คงไม่ใช่แค่ทานละฮะ ผมก็จะมาตามหาเชฟที่จะสอนผมทำอาหารอินเดียแบบดั้งเดิมได้ด้วยนะฮะ ก็เลยพยายามเดินจนมาถึงที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ร้านรอยัลอินเดียนะครับ ร้านอาหารอินเดียที่เก่าแก่ที่สุดร้านหนึ่งในประเทศไทย ซึ่งเปิดมาไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ ปีแล้วครับ แล้วตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่ปุ๊กนะครับ ผู้จัดการร้านสวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โห พี่อยู่เมืองไทยนานจนหน้าตาเป็นคนไทยแล้วนะไม่ใช่ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
คนไทยใช่ไหมครับคน
<laughs> คนไทยค่ะค่ะ
คนไทยนะครับคนไทยนะครับ ทีนี้เนี่ยผมก็อยากจะ อยากจะให้เชฟที่ร้านเนี่ยนะฮะช่วยสอนเอ่ออะไรดีครับพี่
ก็เป็นเอ่อ chicken tikka masala หนึ่งอย่าง
ฮะฮะ ครับผมแล้วส่วนประกอบสำคัญของเมนูเนี่ยคืออะไรครับพี่
ค่ะ ส่วนประกอบที่สำคัญก็คือเป็นเครื่องเทศที่เขาเรียกว่ามาซาลา
ครับผม
ค่ะ
คือเครื่องเทศเครื่องเทศนี่ต้องต้องเอาของอินเดียมา
ใช่ค่ะนำเข้าจากอินเดียเลยค่ะ
อ๋อ งั้นเอางี้ดีกว่าผมรบกวนพี่ปุ๊กช่วยพาผมไปซื้อเอ่อเครื่องเทศ อันนี้ต้องรบกวนด้วยนะครับ
ได้ค่ะ ได้ค่ะได้ค่ะเชิญเลยค่ะเชิญค่ะ
ครับผมครับเชิญครับเชิญครับ นี่พี่ปุ๊กพาผมมาที่ไหนครับเนี่ย
มาที่ร้านขายเครื่องเทศอินเดียค่ะแล้วก็เป็นสินค้าอินเดียทุกอย่างจะมีพวกเครื่องเทศพวก
อ๋อครับ อ่าฮะฮะ เอ่อของใช้
เอ่อสินค้าค่ะ สินค้าที่ว่ามาจากอินเดียเลยนะคะหลากหลายชนิด
อ๋อครับผม ครับแล้วเครื่องเทศอินเดียนี่มีความพิเศษอะไรยังไงบ้างครับพี่
ค่ะ ก็จะมีกลิ่นและก็รสชาติสีสันอันร้อนแรงค่ะ
อ่าฮะ อ่าฮะ ครับ อ๋อโหก็คือแล้วแต่ของชนิดอาหารเลย
ใช่แต่ละอย่างค่ะ
เพราะว่าที่ดูดูนี่ก็ตาลายมากว่ามันมีนู่นนี่เยอะแยะเลยนะฮะ
ใช่ค่ะจะมีหลายอย่างมากเลยค่ะ
ครับทีนี้สำหรับเมนูที่เอ่อผมจะทำเนี่ยมี chicken tikka masala ที่ใช้อะไรบ้างครับพี่
ก็จะเป็นเอ่ออย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นนี่เลยค่ะมาซาล่า
อืม มาซาล่าก็คือเอ่อเครื่องเทศหลัก
ใช่ค่ะ
เหมือนผงกะหรี่อะไรเงี้ยนะฮะ
ใช่ใช่ค่ะใช่
อ๋อครับผม
มา
นอกนอกจากมาซาล่านี่เราใช้อะไรอีกครับสำหรับสองเมนูเนี่ยฮะ
ใช้อะไรอีกก็จะมีเป็นพริกนะคะ
ครับ
พริกป่นอินเดียนะคะ ค่ะ
ทีนี้มาซาล่านี่มันเป็นยังไงครับผมผมขอ
ค่ะค่ะ
ดมดมสักหน่อย มันมีมันมีอะไรในนี้บ้างครับพี่
ก็จะมีพริกเอ่อมีพริกป่นแล้วก็จะมี
อ่าฮะ
ขมิ้นแล้วก็จะมีพวก กระเทียมอะไรที่ว่ามันบดแห้งแล้วก็ตำผสมกันก็จะเป็นมาแบบนี้ค่ะ
อืม อ๋อก็คือมีเครื่องเทศอีกหลากหลายอย่างอยู่ในนี้แล้วก็
ใช่ค่ะ
ทำแห้งแล้วก็บดมา
ใช่ค่ะ
นี่คือตัวชูโรงหลักในอาหารเกือบทุกเมนูของอินเดีย
ใช่ค่ะเป็นพระเอกเลยค่ะคือตัวนี้ค่ะ
อ่าฮะ เป็นพระเอกเลยเนี่ยนะฮะ นะฮะเราก็ได้เครื่องเทศมากมายแล้วนะครับเดี๋ยวนะฮะผมก็จะกลับไปบ้านแล้วก็คงจะต้องรบกวนที่ร้านนะชวนเชฟไปทำให้ดูพร้อมกับวัตถุดิบที่เตรียมมา
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมแล้วก็ขอบคุณพี่ปุ๊กมากเลยนะครับวันนี้ที่ให้ความรู้แล้วก็พามาซื้อเครื่องเทศขอบคุณมากครับ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับผม วันนี้เนี่ยเราอยากจะทำอาหารอินเดียภาคเหนือ
อาหารทุกชนิดของอินเดียเนี่ยจะต้องมีมาซาลาครับ
นี่คือช่วงที่สองนะครับของรายการครัวพลัดถิ่นครับแน่นอนฮะในช่วงที่ผ่านมานะครับผมได้ไปพาหุรัดแล้วก็ไปเห็นเครื่องเทศอะไรมากมายก่ายกองนะครับแล้ววันนี้ที่ครัวของเราเนี่ยก็มีเครื่องเทศจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นก่อนที่เราจะทำอาหารกันคงจะต้องมาทำความรู้จักกับเครื่องเทศต่างๆก่อนครับวันนี้ผมมีแขกรับเชิญพิเศษที่จะมาแนะนำเรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของเครื่องเทศครับท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุกัญญาบำรุงสุขจากภาควิชาประวัติศาสตร์คณะศิลปศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผมอย่างแรกนะครับอยากจะเรียนถามอาจารย์ว่าความเป็นมาหรือประวัติศาสตร์ของเครื่องเทศนี่เป็นยังไงครับอาจารย์ครับ
ในอินเดียเนี่ยได้ขึ้นชื่อเลยว่าเป็นเจ้าของเครื่องเทศนะคะเอ่อตั้งแต่ในสมัยโบราณนะคะ
ครับ ครับ
โลกตะวันตกเองเวลาเช่นในจักรวรรดิโรมันเขาจะมาหาเครื่องเทศเขาก็มาหาที่ดินแดนอินเดียเนี่ยเป็นส่วนใหญ่ผ่านพวกพ่อค้าอาหรับพ่อค้าอินเดียทั้งหลายแต่ว่าเอ่ออินเดียไม่ใช่แหล่งเดียวที่มีเครื่องเทศนะ
ครับ อ๋อฮะครับ ครับ ครับครับ
นะคะในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้บ้านเราเนี่ยก็มีเครื่องเทศอยู่เยอะแยะมากทีเดียว
นะฮะ ครับผมครับอาหารอินเดียเนี่ยซึ่งแน่นอนเราคุยกันเรื่องของเครื่องเทศแล้วใช่ไหมครับแต่ละภูมิภาคนี่เขามีเอกลักษณ์อะไรบ้างครับอาจารย์
อินเดียเป็นประเทศใหญ่มากนะคะ
ครับ
เพราะฉะนั้นอาหารก็มีความหลากหลายแตกต่างกันไป
ครับ
ถ้าเอ่อพวกอินเดียใต้เนี่ยใกล้บ้านเราแหละใกล้ๆเอเชียตะวันออกเฉียงใต้
ครับผม
เพราะฉะนั้นอาหารที่เขากินเป็นพื้นก็คือข้าวเจ้า
ครับ
เหมือนบ้านเราเลยนะคะ
ครับ
แล้วแกงอะไรต่างๆของเขาก็ใช้กะทิแบบบ้านเรานะคะ
อ๋อครับ
เครื่องเทศก็คล้ายกัน
ครับ
แต่ว่าทางเหนือเนี่ยค่ะมันก็ห่างไกลไปหน่อย เพราะฉะนั้นไอ้เรื่องข้าวเจ้าปลูกไม่ค่อยได้
ครับ
เขาก็ใช้แป้งสาลี
ครับ
แล้วก็ทำเป็นเป็นแป้งแทน
อ๋อ อ๋อครับครับ
นะคะเป็นแป้งก็เป็นเป็นเอ่อแล้วก็จะมีอาหารที่ใช้นมใช้โยเกิร์ตอะไรต่างๆมากหน่อยนะคะ
ครับ ครับ
ก็แตกต่างกันไปบ้างค่ะ
อ๋อ
แล้วในบางภาคอย่างเช่นในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอินเดีย
ครับ
นะคะอย่างเช่นนากาแลนด์อย่างเงี้ย
ครับ
เป็นดินแดนที่ค่อนข้างห่างไกลเครื่องเทศไม่มีค่ะมีน้อยอาหารของเขาก็จะไม่ค่อยใส่เครื่องเทศ
อ่าฮะ อ๋อ อ๋ออันนี้ก็จะคล้ายๆอาหารบ้านเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
นะคะ อาหารทางเหนือเหนือของบ้านเราค่ะ
อ๋อครับผมเราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ความเป็นมาแล้วก็เครื่องเทศของอินเดียแล้วนะครับโดยเฉพาะอาหารอินเดียในภูมิภาคต่างๆนะครับและแน่นอนครับเพื่อที่จะได้เข้าใจนะครับอาหารอินเดียโดยเฉพาะในภาคเหนือให้ดียิ่งขึ้นนะครับเราก็มีชาวอินเดียจากภาคเหนือนะครับมาเป็นผู้แนะนำการทำอาหารอินเดียอินเดียเหนือในวันนี้นะครับก็คือคุณภาคภูมิแมรานะครับเจ้าของร้าน Royal India นะครับขอเรียนเชิญคุณภาคภูมิแมราครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ครับ พี่ภาคภูมินะครับผมขออนุญาตเรียกพี่ภาคภูมิแล้วกันนะครับ
ครับ
เอ่อขอรบกวนพี่ภาคภูมิแนะนำหน่อยว่า ที่มาอยู่ในเมืองไทยเนี่ยมากี่รุ่นแล้วก็มีความเป็นมาของทางร้านยังไงบ้างครับ
คือของผมเนี่ยมาเป็นรุ่นที่สี่แล้ว
ครับผม
ตั้งแต่รุ่นคุณปู่นะครับ
อ๋อครับครับ
คุณปู่นี้จริงๆเนี่ยมาจากถ้าเป็นปัจจุบันก็คือเป็นปากี
อ๋อครับ
ปากีสถานไปแล้วนะครับ แต่ว่าเรื่องจากการแบ่งแยกตอนหลังก็คือเป็นเป็นรัฐปัญจาบ
อ๋อครับครับ
ในอินเดีย
ครับ
นะครับก็มามาจากอินเดียแล้วก็มาตั้งรกรากอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นก็คือเริ่มเปิดกิจการเป็นเรื่องเป็นราว
อ๋อ อ๋อครับ
จนถึงณปัจจุบัน
ทีนี้ก็ <laughs> รบกวน พี่ภาคภูมินะครับแนะแนะนำเรื่องของวัตถุดิบนิดหนึ่งครับ
ได้ครับ ได้ครับผมอย่างแรกนะครับที่เราใช้ก็คือจะเป็นน้ำมันเนย
อ่าฮะ เอาอันที่เรียกกีใช่ไหมฮะอ่าฮะ
นะครับ ใช่ครับผมกี นะครับแล้วก็
อันนี้ขาดไม่ได้เลย
ใช่ครับผมนี่หัวใจหลักเลยก็คือมาซาล่า
มาซาล่า
ส่วนพริก
ฮะ
นี่ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งในอาหารอินเดียที่ส่วนใหญ่นิยมเป็นผงอย่างเดียว
ครับ ตัว chicken tikka เนี่ยมันเตรียมยังไงฮะ
คือตัวชิคเก้นติก้านะครับคือมันก็จะเป็นเนื้อที่เรานิยมใช้ตัวเนื้ออก
ครับ
คือเป็นเนื้อล้วนนะครับแล้วก็เราจะไปหมักใน
ครับ
โยเกิร์ต
ครับ
นะครับพร้อมกับพวกเครื่องปรุงอ่อนๆนะครับคือไปหมักไว้สักประมาณข้ามคืนหนึ่งนะครับเพื่อที่ว่าให้เครื่องเทศเนี่ยมันเข้าเนื้อกันทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ
หลังจากที่เราหมักเสร็จแล้วนะครับเราจะเอาไปย่าง
อืม
ทีนี้ย่างปุ๊บเนี่ยมันจะไม่ไม่ใช่พิธีการปิ้ง เนื่องจากว่าเตาของอินเดียเนี่ยเขาเรียกว่าชันดู
ฮะฮะ
ค่ะค่ะ
ถ้าเปรียบเทียบเหมือนบ้านเราก็คล้ายโอ่งนะครับ
ค่ะค่ะ
อ๋อครับครับ
แล้วจะมีความร้อนระอุทั้งหมดในบริเวณสามร้อยหกสิบองศา
อืม
แล้วจะสุกเท่าเท่ากันทั้งหมดทั้งชิ้น
อ๋อ ก็จะได้ออกมาหน้าตาแบบนี้โอเคฮะงั้นเรามีเครื่องปรุงพร้อมแล้วนะครับผมคิดว่าเราเริ่มทำอาหารกันเลยดีกว่านะครับ
ผม ได้ครับกีก่อนเลยนะครับที่ขาดไม่ได้
กีก่อนเลยนะครับอันนี้ก็ประมาณสัก
สักสองช้อนอ่าช้อนใหญ่ก็ได้ฮะช้อนเดียวโอเค
สองช้อนเท่านะฮะโอเค โอเคประมาณนี้นะครับสมมติสมมติอันนี้ผมถามในฐานะแบบหาซื้อกีไม่เป็นอย่างเงี้ยใช้เนยเนยเนยสดทั่วไป
ครับ คือเนยสดเนี่ยมันมันมันจะไหม้ไวนะครับแล้วมันจะทำให้การเปลี่ยนสีของเนยเนี่ยมันค่อนข้างจะเป็นปัญหากับอาหารอินเดีย
อ๋อ อ่ะฮะ
อืม
ถ้าจะใช้เนยนะครับแนะนำเป็นน้ำมันพืชทั่วไปดีกว่า
ดีกว่าอืม
อืม ทีนี้พอเริ่มละลายนะฮะเนยเนยเริ่มละลายเราอะไรต่อครับพี่
ครับผม ขอแดงหน่อยนิดนิดนึงนะครับก็เริ่มจากกระเทียมบดก็ได้เริ่มจากกระเทียม
ครับผม ผัดกระเทียมก่อนนะครับผมอันนี้ผมก็ตวงมาแล้วนะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ
ครับผม ทั้งหมดเลยก็ได้ครับ
ครับ นะฮะ
ผัดให้แดงนะครับ ครับแดงก็ใส่หอม
อ่าแล้วก็ใส่หอมแดงนะครับอันนี้ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกัน
ครับผม
นะฮะ
ตามด้วยมะเขือเทศเลยก็ได้ครับ
มะเขือเทศเลยนะครับมะเขือเทศสับอีกประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ
จะสับก็ได้หรือจะปั่นก็ได้นะครับแล้วแต่
อ๋อปั่นก็ได้นะฮะ อ่าแล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่นะครับประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะเหมือนกันนะฮะ
หอมใหญ่เลยก็ได้ครับ ครับผม
โอเค อันนี้อันนี้ทานได้ประมาณกี่คนครับ
ก็ประมาณสองคนกำลังดีเลยฮะ
อ๋อ กำลังดีนะฮะ
ตามด้วยซาล่าเลยครับนี่
อ่าอันนี้คือพระเอกของเรา กะรัมมาซาล่านะครับอันนี้ก็ประมาณสักหนึ่งช้อนนะฮะ
ครับผม ตามด้วยพริกเลยก็ได้ครับ
อ่าตามด้วยพริกนะครับอันนี้พริก
ไม่ต้องเยอะมากนะ
เราก็เป็นพริกพริกพริกป่น
พริกป่นแดงครับ
ละเอียดนะครับ
ค่ะ
ทีนี้เรื่องพริกเนี่ยดั้งเดิมเป็นของอินเดียไหมครับ
ไม่ใช่นะคะพริกเป็นพริกดั้งเดิมของอินเดียคือพริกไทยพวกนี้
ใช่ใช่
ส่วน
ฮะ
ใช่
ส่วนพริกชิลลี่นี่เป็นพริกมาจากอเมริกาค่ะ
โอเคครับ
พวกเอ่อโปรตุเกสฝรั่งเอาเข้ามาค่ะแต่คนอินเดียก็ชอบมากใช้จนกลายเป็น
ครับ
เกลือ
เอ่อเครื่องเทศเครื่องประจำของอาหารอินเดียทุกอย่างแล้วค่ะ
อ๋อก็เป็นเอกลักษณ์ของอาหารอินเดียไปแล้วนะฮะ ทีนี้ก็เกลือนะครับก็ประมาณสัก
สักนิด
นิดหนึ่งนะฮะ
ครับผมตามด้วยน้ำนะครับ
อ่าแล้วก็หลังจากที่ทุกอย่างเข้ากันดีนะครับเราก็เติมน้ำนะฮะ อ๋อแล้วก็ตามด้วยไก่ที่ที่เราย่างไว้แล้วนะครับอันนี้ก็ใส่ลงไปเลยนะแล้วก็หลังจากนี้ก็คือเราก็รอให้ทุกอย่างมัน
ใช่ครับผม ให้น้ำแกงมันขลุกขลิกแล้วแล้วก็รอให้มันเข้ากันนะครับ
อ๋อ อ๋อครับผมอ่าอันนี้เราก็ หลังจากที่เติมเครื่องปรุงทุกอย่างก็รอเวลาใช่ไหมครับให้น้ำขลุกขลิกให้ซอสขลุกขลิกแล้วก็
ครับ
เข้าเนื้อเราก็จะได้เสิร์ฟได้ครับ
ใช่ครับ
อันนี้คิดว่าน่าจะ
โอเคครับ
นะฮะน่าจะโอเคแล้วนะครับพี่ก็คือน้ำก็จะขลุกขลิกประมาณนี้นะฮะแล้วก็ทุกอย่างก็เข้ากันดีแล้วนะฮะปกติแล้วเนี่ยอย่างชิคเก้นติก้ามาซาล่าเนี่ยเราเราทานกับอะไรบ้างครับพี่
ครับ เอ่อที่นิยมนะครับก็จะเป็นแป้งนานหรือว่าจะทานกับเอ่อโรตีนะครับหรือทันดูรีทั่วไปก็ได้
อ่าฮะ ครับ อันนี้เราก็ได้อย่างนี้สุดท้ายนะครับก็คือ ขิงซอยใช่ไหมครับ
ครับ ขิงซอยผักชีซอย
อันนี้นะครับก็เป็นเสร็จสิ้นกระบวนการนะครับนี่ก็คือเมนูยอดฮิตอย่างหนึ่งของอาหารอินเดียนะครับในปัจจุบันก็คือชิคเก้นติก้ามาซาล่านะครับเป็นอาหารชื่อดังนะครับในปัจจุบันนะฮะนี่คือหนึ่งเมนูของเราในวันนี้กับครัวพลัดถิ่นครับ
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ใช้ช้อนส้อมอย่างบ้านเราอะค่ะปกติก็ใช้มือต้องเป็นมือขวาด้วย
ครับ อืม
ยอดเยี่ยมครับ
และนี่คือช่วงที่สามของรายการครัวพลัดถิ่นนะครับหลังจากที่เราไปปรุงอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะฮะมี ชิคเก้นติกามาซาลาแล้ววันนี้พี่ภาคภูมิก็นำที่จะต้องขาดไม่ได้เลยนะฮะมาด้วยก็คือดาลแล้วก็นานนะครับก็เป็นแป้ง
ครับผม
ใช้ใช้เตาทันดูเหมือนกัน
ใช่ครับผม
ครับแล้วก็จะเป็นแป้งแบบแบบขัดขาว
ครับผม
ใช่ไหมฮะรสชาติก็จะนุ่มนวลกว่าแป้งแบบอื่นๆ
ใช่ครับ
นะฮะทีนี้เรียนถามอาจารย์สุกัญญานิดนึงครับว่าในวัฒนธรรมการกินของชาวอินเดียนี่เขาเป็นยังไงบ้างครับ
เออปกติแล้วเนี่ยนะคะเขาก็ไม่ใช้ช้อนส้อมอย่างบ้านเราอะค่ะปกติก็ใช้มือนะคะแล้วก็ต้องเป็นมือขวาเท่านั้นที่จะจัดและบิดอาหารต่างๆนะคะคงเป็นเพราะว่าเขาถือว่ามือซ้ายไม่ค่อยสะอาดใช่
ครับ ครับ ครับ
ครับ
นะฮะ
ไหมคะเป็นมือที่ชำระล้างอะไรต่างๆเพราะฉะนั้นก็ใช้มือขวาเท่านั้นนะคะ
ครับผมครับ อ๋อครับครับ
แล้วก็เออจานชามปกติแล้วเนี่ย อินเดียโบราณไม่ใช้จานชามกระเบื้องอย่างนี้หรอกนะคะ
ไม่ใช้ครับ
ครับ
รู้สึกจะเป็นทองเหลืองใช่ไหมคะที่ที่จะนิยมกัน
ครับผมก็จะเป็นทองเหลืองบ้างโลหะบ้างอะครับ
ครับ อ๋อก็คือคล้ายๆเหมือนเหมือนเคยได้ยินมาว่าเขาถือว่าจานชามพวกเนี้ยมันมันไม่มันไม่บริสุทธิ์เท่าพวกโลหะใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผม
เขากินล้อมโต๊ะกันแบบฝรั่งอย่างนี้ไหมฮะสมัยก่อนเนี่ยฮะ
คือถ้าเป็นสมัยก่อนอะนะครับในในอินเดียเนี่ยเขาจะแยกกันโดยชัดเจนเลยนะครับถ้าเป็นมังสวิรัติก็จะเป็นโต๊ะมังสวิรัติจริงๆนะปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นในที่เอ่อเทวสถานหรือว่าเป็นวัดนะครับหรือว่าเป็นงาน
ครับครับ อ่าฮะ ครับ อ่าฮะ ครับ
ที่จัดในพิธีศักดิ์สิทธิ์
ครับ
อยากอยากจะเสริมตรงนี้นิดนึงอะค่ะที่ที่คุณภาคภูมิเล่าให้ฟังอะค่ะ
ครับผมครับ
ครับผม
ครับ
ว่าถ้าเผื่อเอ่อในอินเดียใต้เนี่ยเขาก็จะใช้ใบตองนั่นแหละค่ะเป็นเป็นแทนจานอาหาร
ครับ อ๋อฮะฮะ
ครับผม
ครับ
ไปเลยแล้วก็ในเทวสถานที่เคยไปนะคะเขาก็จะวางวางวางใบตองเอาไว้แล้วก็ทำความสะอาดพรมน้ำสักหน่อยนึงให้ให้สะอาดแล้วก็ตักอาหารน่ะบนบนใบตองนั้นเลย
ครับ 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 อ๋อ
นะคะแล้วรับประทานเสร็จ พับทิ้งไปได้เลยค่ะ
อ่าฮะ ทางใต้นี่เขานิยมทานข้าวคือข้าวสวยแบบบ้านเราเนี่ยนะว่าแต่ทางเหนือเนี่ยนิยมทานอาหารแป้ง
ครับ ใช่ครับผมเอ่อทางตอนเหนือเนี่ยเอ่อขั้นตอนส่วนใหญ่อะนะครับด้วยด้วยแบบคือระดับชั้นในการทานอะนะครับเขานิยมจะเสิร์ฟในตระกูลของแป้งก่อน
อ่าฮะ ครับ ครับ ครับ
นะครับแล้วก็ข้าวหรือพวกชนิดของข้าวเนี่ย
ครับ
จะเป็นตัวรองรองรองจากพวกจำพวกแป้งก่อน
อ๋อ ก็คือให้ความสำคัญกับอาหารประเภทแป้งก่อนเพราะ
ทานแป้งก่อน
ถูกต้องครับผม
ฉะนั้นเวลาเสิร์ฟเนี่ยอันนี้ก็จะมาก่อนเลย
มาก่อนเลย
ใช่
อ่าแล้วหลังจากนั้นก็ค่อยทานข้าวกันอ๋อก็คือมีทั้งข้าวแล้วก็แป้งใน
ครับ ครับผม
ค่ะ
ใช่ครับ
มื้ออาหารเดียวกัน
ค่ะ
นะฮะอ่าพูดถึงเกริ่นมานี่ก็ชักจะหิวแล้วนะฮะลองทานกันดูดีกว่านะครับว่าเอ่ออาหารที่เราปรุงกันมานี่เป็นยังไงนะฮะเราเราก็ต้องใช้
ได้ครับ
ใช้มือขวา
มือขวา
<laughs> นะแล้วก็ก็ก็ทานเอ่อแบบ เอ่อจิ้มกันอย่างนี้เลยใช่ไหมฮะอ่า
ครับผม
อืม
อร่อยมากไหมคะ
ผมทำเองผมก็ต้องชมตัวเองว่าอร่อย
อืมอร่อยจริงๆค่ะอืม
<laughs> อืม
ยอดเยี่ยมครับ
ขอบคุณครับ แต่แต่น่าสังเกตนะครับว่า อย่างดานเนี่ยไม่ได้เน้นความเผ็ด
ใช่ครับผม
ฮะก็จะมีกลิ่นหอมของเครื่องเทศแต่ว่าไม่ได้ไม่ได้เผ็ดแบบอย่างที่เราคิดแบบแกงไทยอย่างเงี้ยฮะ
ถูกต้องครับผม
ฮะ
ดาลนี่ส่วนใหญ่เขาจะนิยมทำกลางๆนะครับอย่างที่บอกนะครับว่าจะมีตัวช่วยในเรื่องของความเผ็ดก็คือพวกซับจี้ต่างๆหรือพวกเอ่อแกงผัดต่างๆนะครับ
ฮะ อ๋อครับ อืมอันนั้นก็จะเป็นตัวเสริม
ถูกต้องครับ
เรื่องรสชาติอย่างอื่นมาอันนี้ก็จะเป็นกลางๆที่ทุกคนทานได้นะฮะ
ครับ
มีวัฒนธรรมที่น่าสนใจอีกอย่างหนึงที่ผมเอาโชว์คุณผู้ชมนิดนึงนะครับอ่าอันนี้นะฮะอันนี้ก็คือ ที่เรียกกันในภาษาอินเดียว่าซอฟ
ถูกต้องครับผม
นะฮะซอฟก็เอ่อ ตัวตัวสีสีนี่จริงๆก็คืออันนี้แหละใช่ไหมฮะ
ชนิดเดียวกันครับแต่เคลือบน้ำตาลนะ
เคลือบอืม
อ่าก็คือเป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งคล้ายๆยี่หร่า
คล้ายๆกันครับ
อาจจะเป็นคนละพันธุ์กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมตระกูลเดียวกันแต่คนละพันธุ์
ตระกูลเดียวกันแล้วก็แล้วก็มามาเคลือบน้ำตาลเพื่อให้กินง่าย
ถูกต้องครับ
อันนี้ในปกติเนี่ยเรา ไปร้านอาหารอินเดียก็จะเห็นอันนี้วางอยู่
ครับ
นะฮะ อันนี้มีไว้เพื่อเพื่อประโยชน์อะไรครับ
คือประโยชน์ของมันเนี่ยนะครับเอ่อเขานิยมทานกันหลังจากที่ทานอาหารเสร็จนะครับ
ครับ
แล้วก็อาจจะแล้วแต่อย่างที่อาจารย์บอกนะครับว่าอาจจะมีขนมหวานหรือน้ำชาตามแล้วสุดท้ายนะครับของการเสร็จสิ้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
เอ่อชนิดนี้เขาจะนิยมวางถ้าเป็นบ้านก็อาจจะเป็น จานสุดท้ายหรือว่าถ้าเป็นร้านอาหารหรือโรงแรมนะครับเขาก็จะวางอยู่หน้าร้านเลย
อ๋อฮะ อ๋อ
ก็คือหมายความว่า
อืม
ออกไปแล้วทานถามว่าประโยชน์คืออะไร
อืม
หนึ่งเนี่ยเป็นการทำความสะอาด
อืม อ่าฮะ
ของปาก
ครับ
นะครับแล้วก็สองก็คือว่ามันเป็นสมุนไพรซึ่ง ช่วยย่อยในอาหารอินเดียซึ่งในอาหารอินเดียค่อนข้างจะหนักอยู่
อืม
ใช่
แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็จะเป็นการช่วยย่อยไปในตัว
อืม
อืม
อืม แล้วช่วยทำให้ปากหอมด้วยค่ะ
ครับผม
อืม คือรสรสชาติเนี่ยก็คือน้ำตาลเครื่องก็หวานแล้วก็เย็นเย็นหอมหอม
ใช่ใช่หอม
ถูกต้องครับ
นะเย็นเย็นหอมหอมวันนี้นะครับก็ได้รับความรู้นะครับจากแขกรับเชิญทั้งสองท่านที่ผมก็อิ่มอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งใจนะได้รับความรู้เป็นอย่างยิ่งก็ต้องขอขอบพระคุณนะครับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสุกัญญาบำรุงสุขนะครับจากภาควิชาประวัติศาสตร์นะมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะครับที่ให้เกียรติวันนี้นะครับขอบคุณอาจารย์มากครับแล้วก็ต้องขอบคุณนะครับคุณ ภาคภูมิแมรานะครับเจ้าของร้าน
ครับผม
Royal India ร้านอาหารอินเดียที่เก่าแก่ที่สุดร้านหนึ่งในประเทศไทยขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ
ครับผมด้วยความยินดีครับ
ครับผมนะฮะรายการของเราเนี่ยนะครับมีความมุ่งหมายที่จะให้ทุกท่านได้เห็นความหลากหลายของกลุ่มคนนะครับที่มาจากเชื้อชาติต่างๆในบ้านเราที่อยู่ร่วมกันในสังคมไทยนี้นะครับคราวหน้านะฮะจะไปพบกับอาหารของชาติไหนกลุ่มไหนนะครับอย่าลืมติดตามในรายการครัวพลัดถิ่นครับรายการครัวพลัดถิ่นรายการเพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในความหลากหลายทางวัฒนธรรมที่อยู่ร่วมกันในสังคมไทยเพราะในครัวไทยมีครัวเทศครับสวัสดีครับ อันนี้ขายไงครับ กำละสิบบาทเนาะอ๋อมีอาหารเวียดนามด้วยใช่ไหมฮะเออคนคนยวนเขาอยู่กันแถวนี้เหรอฮะ แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะเป็นน้ำซุปที่เราเห็นที่เตรียมวันนี้ยุ่งยากมาก